ชื่อว่าอะไรอะลูก
อันนี้คือสายไหมค่ะ
อ๋อสายไหมใช่ขนมสายไหม
สายไหมถูกที่เขาถือสายไหมใช่ไหม อืม
โอ้
สายไหม
เก่งมาก
สายไหม
ว้าว
เย่เอ้าป้าว่าของไม่ทำไมน่ะ
ว่าให้มันสวยๆเฉย
อืม
เต็มพื้นเลย
ๆป้าจะซ่อมที่ดูดฝุ่นนะลูก ล้างให้ก็จะกวาดฝุ่น
จะเป็น สีไหน จะเป็นสีเขียวอะไร
อันนี้กล่องนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกล่องอะไรเนี่ย มาโชว์ดูสิ
กล่องเก็บ
นี่เหรอ Good Time เหรอ
ใช่
Good Time Washable ช็อกเหรอ สีช็อกระบายนะ มา ป้าพา ระบายโอ้ยเร็วระบายมือเหรอลูก น้ำมันเข้าจมูกลูก ไม่เข้าจมูก ระบายเบาๆไม่ระบายแรง แล้วระบายแรงก็เลยเปื้อนใช่ไหมลูก
เหลืองหมดเลย
เรียกคนมาระบายข้างนี้ พี่น้องมาเลย เรามาระบายข้างนี้ดีกว่าข้างนู้นนะเลย ระบายข้างนี้ดีกว่าระบายข้างนี้ดีกว่า นี่ถึงไหมเนี่ย
ระบายสีอะไร พิกเลตเขาชอบกินสายไหมอะไร ใช่ไหม
หนูกลัวแบบนกแบบว่า
โอ้ มันเข้าตาหนูเหรอลูก เข้าตาไหมระวังระวังระวังไม่บาย ไม่ต้องใส่โอ้มีฝุ่นด้วยเหรอลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปเช็ดออกหนูก็ต้องเดินขึ้นยืนขึ้น
ระบาย ยืนขึ้นลูกยืนขึ้นไม่ต้องนั่ง ยืนขึ้นระบายระบายต่ำๆไม่ได้ระบายสูงระบายสูงมันโดนตาลูก ระบายตรงเนี้ยแค่นี้แหละ วาดรูปอะไรคะเนี่ย
วาดก้อนเมฆสิลูกสี
ไหนก็ไม่สีอะไร
สีฟ้า แม่เขา ก็ไม่สีฟ้า
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวป้าจะวาดรูปไอศครีมนะ อาจจะวาดรูปไอศครีม
หนูจะว่า
วาดเอาวาดดิ เอาเป็น rainbow เหรอ
หนูจะวาดเป็นดอกไม้
ได้
อะไรอ่ะ
ไปใกล้เลยครับ ไอศครีมโอเคไหม
ใช่
อันนี้เป็น
ใช่ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง ไอศครีม ไอศครีมหน้า
น่ากินไหมล่ะ มีอันนี้ด้วยนะมี
แล้วก็มีอันนี้สูงๆที่ลองไอติมจะได้ไงเล
ใช่ถูกต้อง
ย
ถูกต้องเลยแม่ฝนนะฝนก็จะอยากล้มแล้วลูก
เอาอันนี้คือจานเอาไว้ลองไอติม
ได้
หนูว่าจาน
ใช่จานรองไอติมเหรอลูก
ใช่
ถูกต้องเลยสวยมากเลยนะ
หนูจะ
ฝนทำเป็นเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ หนูว่าสีม่วงเป็นถ้วยสีม่วงถ้วยอันนี้คือลองไอติมอันนี้คือนี้
ใช่ เดี๋ยวไปจับ โอเคสวยเลย
ว้าว
เป็นไอติมนะ
เอาสี เลือกเลย
เขาคิดว่าเขาอยากกินไอติมไง
ใช่ หรือว่าตรงนี้
เขาคิดว่าเขาอยากกินไอติมมากๆเลยเนี่ย เขาคิดอย่างนั้นเลยเนี่ย เอาสีชมพูใส่ เป็นหัวใจสิ เอาสีไหนเป็นหัวใจดีนะ
เอาสีไหนเป็นหัวใจอ๋อสีฟ้า ฟ้าเอาสีฟ้า
สีฟ้า นี่ เราเป็นหัวใจดีกว่า
เนี่ยสีฟ้า เรื่องหัวใจดีกว่า
ใช่ตรงนี้หัวใจเล็กๆน่ารักเลย
ใช่
สวยไหม
สวย
สองดวงนะ รูปหัวใจอ่ะ แล้วเราก็เอาสีขาวมาทา
อืม
สีขาวมาทาผนัง
เอาวอลเปเปอร์มาติด ลบออกได้ ว้าว
เกิดอะไรขึ้นกับบ้านแม่ฝนเนี่ย
ไอ้ผลนี่วาดอันนี้แบบนี้สินี่สายลุงแบบนี้สินี่ สายลุงแบบนี้สิ
โอเคเราวาดสายรุ้งมา
โอเค มา เอาสีขาวมา
หลายๆสีนี่ไง
มา เอาสีขาวดีกว่า
มีสีอะไรบ้างมีสีอะไรบ้าง
เอาสีขาวเอาสีขาวมา
ใช่ใช่ใช่
เอาสีขาวเอาสีขาว
สีขาวเป็นก้อนเมฆนะ
ใช่ใช่เอาสีขาวเป็นลายลุงปะเอาสีขาวเป็นลายลุง
สายรุ้งอ่ะป้าทำเป็นสายรุ้งให้
หนูอยากเป็นสายลุง
เดี๋ยวป้าอ่ะ เอาแม่ฝนระบายสายรุ้งนะนี่ระบายตรงนี้นะระบายอ่ะ มาสีแดงอ่ะ
หนูจะเอา
นี่สีแดงอีกอันหนึ่งอยู่นู้น
อยากเอาสี ดำมากกว่า แต่โหมือไม่ฝนเป็นนี่เลยแม่ดูสิ
เดี๋ยวค่อยไปล้างค่ะลูก
เป็นสีสายลุงเลย
โอ้ยเสื้อเปื้อนเลย
ใช่ ดูมือไม่ฝนเป็นสายลุงเลย
โอเคไม่เป็นไร
ดูมือบาเซ่
สายรุ้งเลย
ใช่ของป๊าก็รู้เป็นสายลุงของป๊าก็เป็นสายลุง ไหน ส้ม
แล้วก็สีไหนอีกสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินใช่ไหม แล้วก็สีส้มใช่ไหม
ใช่
สีน้ำเงิน
โหหนูระบายใหญ่เลยนะ
สวยเลยนะครับ
แม่จะไปไหน
ไม่รู้
แม่จะไปไหน
เอาของมาสั่งกับข้าวหรือเปล่า
แม่สั่งอะไรมา
ไม่แน่ใจนะ
แม่สั่งกับข้าวมาเหรอ
ใช่ เด็กมาม่า
แต่ว่าเอา สีส้ม มา แต่นี้
เดี๋ยวระบายมือ
ให้เป็นรูปมือเลย
โอ้เป็นลูกมือเหรอลูกมือสีเหลืองเหรอ
เอาสีชมพูดีกว่า เอาสีเหลืองมาได้หน่อย
ว้าว สวยเลยฟโล สวยจังเลยโอ้ ดูสิ ใช่ไหม
สวย
เราจะเขียนชื่อให้แบบนี้นะ เขียนไหม โอ้สวยจังเลย เส้นสีน้ำระบายมือเหรอเนี่ย
ใช่ ดูสิ
เอ้ยไปทานนะลูกจะเนี่ย
อืมพอแล้วอย่าไปทาลูก วิ่งไปหมดแล้ว
นะ ไงจะเปิดหรือเปล่า
ใครซื้อให้ลูก ไปทาผนังนู่นอย่ามาทา เดี๋ยวตอนเย็นเราไประบายตรงข้างนอกกันนะตรงลงก็ได้
ลงรถไหน
ก็เสียงพื้น
แม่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  แม่แม่แม่ แม่แม่แม่
มีขี้หมูแล้ว
ทาขาไปเลย
วาย โอเคหรือยัง
เย้
เย้